เอ่อโอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำตัวนะ ผมชื่อ เอ่อ เบนนะครับ ชื่อในเกมว่าเลกาตี้ครับ อีกคนใครครับผม
ว่าครับผม
ครับวันนี้วันนี้เรามาเล่นอะไรครับ
Skyblock ครับ
อย่างแรกก็ตัดไม้นะครับ ก็เราก็มาเริ่มเล่นใหม่กันเลยนะฮะไม่ความรู้อะไรเลย
<laughs> งงครับ
เดี๋ยวแต่ผมผมพอศึกษามาบ้างแล้วแหละแต่ อย่างแรกเราก็ตัดไม้ให้หมดเลยฮะ อ่าเดี๋ยวขอผมขอดูระบบนะอันนี้มันคืออะไรอะ Skyblock เมนู เฮ้ย ทุกคน มันมี your skill เอ่อ collection เอ่อ อะไรอะ what เยอะแยะไปหมดเลยว่ะ อันนี้คือค่าค่า status หรอ ผมว่ามันน่าจะเป็น Skyblock แบบว่าแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะ โอเคดูเขา
แอปเปิล
อันนี้คือ
เฮ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ ดูเหมือนว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ minion ผลิตหินให้เรานะ นะ ใช่ใช่ใช่น่าจะผลิตหินให้เรานะ โอเค งั้นเราก็
เฮ้ยเหี้ย แล้ว
<laughs> ตกไปแล้ว <laughs> อ่าของตกไหมของตกไหมของตกไหม
ไปครับ ไม่ตัว
โอเค งั้นเราเข้าเข้าประตูกันเฮ้ย เอิ่ม พอดีว่าเมื่อกี้ อ่า ไดเสีย แล้วทีนี้มันต้อง <laughs> คือมันแล้วอยู่ดีๆมันก็กดหยุดไปเลยครับท่านผู้ชม คือก็ ผมก็ทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวพาไปดู ทุกอย่างคือผมปลดล็อกได้ละ Oh my god แล้วไดมันเสียตอนที่ผมอัดวิดีโอเลยนะ โอ้โห สวยซับสวยซ้อนเลย โอเค เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะ ก็คือถ้าทุกคนจะเล่นตามผมเนี่ย ให้ทุกคนมาปลดล็อกบาซ่าก่อน พอปลดล็อกได้ปุ๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้ไปทุกคน แล้วเราก็สามารถมา flip ของในนี้ได้ โดยการที่เรา กด ตั้งรับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ประมาณว่า ถ้าผมจะซื้ออะไร อืม ซื้ออะไรดี อ่า อืม เอาเป็นแครอทแล้วกัน ผมจะซื้อแครอท enchant ในราคาที่ถูกกว่า แล้วทีนี้เราก็ไปขายที่ เราก็ไปขายในราคาที่แพงกว่า ก็คือเราตั้งรับไปเลย buy order เรา order ไว้ อ่า order ไว้สักกี่อันดี หกสิบสี่อันก็ โอ้โห โอ้โห แบบ อ่า เอามาอัน ที่ สามสอง เท่าไหร่ อ่าโอเค เราจะตั้งรับที่ สามสิบสอง อัน อ่ะ แล้วเราก็กดไป แต่ทีนี้เราก็ รอให้คนมาขายให้เรา อ่ะ โอเค เหลืออีกสองอัน โอเค ครบละ แล้วเราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขายของให้หมดก่อน โอเค แล้วเราก็กดนี่เลย เรานี่กดที่แครอท เราได้แครอท enchant มา สามสิบสอง อันละ แล้วเราก็ อืม ลงวางขายตลาด ก็คือ sell order กดที่แครอทเลย แล้วเราก็กดที่นี่ sell order แล้วเราก็ขายไปให้หมดเลย กำไร กำไรดูยังไง ก็คือนี่เลย กำไรของเรา ถ้าเราขายเราจะได้กำไรประมาณนี้เลย อ่า แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำฟาร์ม การทำฟาร์ม ซึ่ง การทำฟาร์มนี่เราก็ มันสามารถแบบ ทำให้เรารวยได้เลยนะ การทำฟาร์ม ก็คือ จะอธิบายไงดี เราต้องมีเลเวล farming ให้ถึงเลเวลสิบก่อน แล้วเราก็มาปลดล็อก อ่า เจคอบ
เข้าไหมคะ
ใช่ พอเรามาปลดล็อกเจคอบปุ๊บ เราก็จะ สามารถ แลก medal ได้ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปฟาร์ม อ่า เลเวล farming ให้ถึงเลเวลสิบก่อน โอเค เดี๋ยว ตัดจบไปตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ ทำ level Farming ให้ถึง เลเวล สิบละ นะ โอเค level Farming เรา เลเวล สิบแล้วครับ เราก็ไปปลดล็อก เจคอบเลย ซึ่ง เจคอบ ก็จะบอกว่าเราสามารถทำฟาร์มหรือ ขุด เอ่อเขาเรียก ขุดสิ่งที่มันบอกนะก็จะมีเมลอน pumpkin wheat นะวันนี้ วันนี้เราจะขุดได้สามอย่างครับก็คือมีเมลอน pumpkin wheat ซึ่งเราจะดูได้ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะสอนดูนะกดที่ Skyblock Menu นะครับ แล้วเราก็ไปที่นี่เลยครับ Event ข้อนี้ครับ นี่ ซึ่งเราจะเริ่มดูจากตรงนี้นะครับที่มันเป็นสีเขียวๆก็คือวันที่สิบสี่ ซึ่งวันที่สิบสี่เนี่ยเราสามารถ เดี๋ยวเราสามารถขุดอะไรได้บ้างก็จะมีเมลอน pumpkin wheat นะฮะ โอเคซึ่งเวลาครับก็จะบอกตรงนี้เลยคือตอนนี้มันเริ่มละมันจะเริ่มที่ประมาณยี่สิบนาทีแต่ผมมันเลยเวลามาประมาณ ห้านาทีละ ห้าหกนาทีละ เราก็สั่งเช่นเมื่อกี้ผมไปขุดเอ่อ ขุด wheat อ่า มันก็ collection wheat ก็จะขึ้นว่าเราขุดได้เยอะแค่ไหน ซึ่งผมอ่ะขุดได้สามร้อยยี่สิบอัน ซึ่งสามร้อยยี่สิบอันอ่ะ มันไม่พอกับ rank ที่มันจะได้นะก็คือเราสามารถเอา เอ่อ rank เนี่ยไปแลกของได้ แต่ต้องขุดตามจำนวนที่มันบอกเป๊ะๆเลยนะครับก็คือแปดร้อย มันเป็นจำนวนหรือคะแนนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะ เดี๋ยวผมอธิบายที่ต่อก็คือเราจะสามารถจะขุดได้ก็คือ ต้องรอไอ้เขียวๆเนี่ยผ่านไป ผ่านไปถึงเอ่อเป็นวันมันจะเป็นวันในเกมนะ ผ่านวันในเกมไปสักอันนี้วันที่สี่ สิบห้า สิบหก จนถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเราจะสามารถขุดได้อีกก็คืออีกห้าสิบสามนาทีเราจะขุดได้อีกก็คือ มีโคโค่ ก็คือ โกโก้นั่นแหละ แล้วก็ เห็ดนะครับคือ เห็ดแดงน่าจะใช่มัสรูม แล้วก็ sugar cane ก็คือน้ำตาล อ่ะ ซึ่งของ rank เนี่ย เราขุดได้ของ เราขุดได้ rank ไหน ก็จะมี rank อยู่สามระดับก็คือ มี rank เอ่อ bronze ไอแล้วก็ sil silver แล้วก็ gold นะ ซึ่งของก็จะแลกได้ตามนี้เลย อ่า นี่คือของนะที่เราจะแลกได้ ซึ่งจะมีบอกอยู่ว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้นะ Infinity Dirt เราก็จะใช้ Jacob ที่มันเป็นแท็กอะครับ แท็กชื่อเหมือนแท็กชื่ออะเอามาแลกเป็นตั๋วอืม เอามาแลกตั๋วหนึ่งใบก็จะได้นี่ ความสามารถมันก็คือเวลาเรากดคลิกขวาใช่ไหมครับ ดินก็จะออกมาหนึ่งบล็อก แล้วก็เราก็จะเสียหนึ่งบาท คือเหมือนเป็นการซื้อดินเลยครับผม ซื้อดินด้วยราคาหนึ่งบาท โอเค ส่วนอะไรพวกเนี้ยของเพิ่มเติมก็จะมีนี่ตามนี้เลย ข้างบนก็เป็นของนะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นให้อัพ stack แบบอัพว่าเราจะต้องการอะไร อย่างเช่นอันเนี้ยใช้ Gold Medal หนึ่งอัน หนึ่ง rank อ่ะหนึ่ง rank gold จะแลกเอ่อเปอร์เซ็นต์ double drop ได้ สองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันก็จะมีบอกไปเรื่อยๆครับว่าเราจะใช้กี่ gold medal ซึ่งมันจะยิ่งเราอัพเยอะมันก็จะยิ่งเพิ่มอัตราการ drop เยอะขึ้นนะครับ อันนี้ อ่า อันนี้ก็คือ farming จะเอ่มใช้หนึ่ง gold medal จะอัพ level farming ได้ถึง level เอ่อตอนนี้มันตันที่ห้าสิบนะ แต่ถ้าเราอัพอันเนี้ยมันจะตันที่หกสิบจะใช้หนึ่ง gold medal นะ อันที่สองก็คือ อันนี้ผมไม่ไม่เคยอัพเหมือนกัน น่าจะเป็นอัตราการ drop อะไรพวกนี้แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละอ่ะก็จะมีแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ก็สั้นๆครับ แค่มาอธิบายเฉยๆ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ค่อยรู้ข้อมูลอะไรมากสำหรับคลิปเนี้ยก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง น่าจะมาสอนแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอน Flip Bazaar แล้วกัน คลิปนี้คงมันมันยาวเกินไปละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม